ผมมีเรื่องอยากจะแนะนำเกี่ยวกับการติดตามข่าว เอ่อ เรื่อง covid นะฮะ ที่ ตอนนี้ก็เข้าใจนะครับ หลายๆคนที่ติดตามข่าวก็รู้สึกกังวล รู้สึกวิตกกันในหลายๆเรื่อง นะครับ แต่ผมคิดว่า บางทีเนี่ย เอ่อ มันมีวิธีการในการติดตามข่าวเพื่อไม่ให้เราตื่นตระหนกหรือว่ากังวลมากเกินไป นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำติดตามข่าวก็คือว่า หนึ่งฮะ ให้ท่านติดตามข่าววันละครั้งก็พอฮะ ก็คืออ่านข่าววันละครั้งก็พอ อย่า อย่าไปติดตามไล่ตามอ่านตามฟีดของ เอ่อ ข่าวทั้งหมดสำนักข่าวที่พาดข่าวหัวอะไรก็ไปอ่านทั้งหมด อันนี้ก็ไม่ ไม่ต้องนะฮะ มันทำให้เรากังวลอยู่กับมันตลอดเวลาฮะ ที่สำคัญนะฮะ แหล่งข่าวที่ ควรติดตามควรจะเป็น แหล่งข่าวจาก เขาเรียกว่าแหล่งข่าว เอ่อ ปฐมภูมิมันเลยนะฮะ ผมแนะนำให้ติดตามการแถลงการของบรรดาคณะแพทย์ของ เอ่อ กระทรวงสาธารณสุข นะครับ ซึ่งจะมีการ
Okay.
เอ่อ แถลงทุกๆวันประมาณเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป นะครับ ของทุกวัน คือบางทีเนี่ยเวลาเราฟังบรรดาทีมหมอเขามาแนะนำแล้วก็แถลงการเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่ามัน มันเป็นอะไรที่มัน มันต้องวิตกมันน่ากลัวอะไรมาก โอเคฮะ มันเป็นอะไรที่มันต้อง ต้องกังวล ต้องกังวลบ้างนะครับ ต้องกังวลบ้าง แต่ว่าบางทีกังวลจนกระทั่งทำให้เราเสียสุขภาพจิตไปเลยนะครับ ผมฟังเนื้อหาเดียวกันจากการแถลงการของบรรดาทีมหมอคณาจารย์จาก กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ก็รู้สึก รู้สึกกังวล รู้สึกเป็นห่วง รู้สึก เอ่อ กลัวแต่ไม่ถึงขั้นที่แบบ แบบ แบบเหมือนจิตจะตกอะครับ ก็ ก็ ก็พอที่แบบอันนั้นได้คือแบบ สบายใจได้ เพราะว่าเวลาท่าน เอ่อ มีทั้งแถลงในเรื่องของข้อเท็จจริง ในเรื่องของข้อมูลต่างๆที่นำเสนอรวมถึงข้อแนะนำต่างๆ เอ่อ บางวันระยะหลังเนี่ยมีทางกรมสุขภาพจิตมาแนะนำข้อมูลในการวางตัววิธีคิดอะไรต่างๆ เพื่อไม่ให้เกิด เอ่อ การความเครียดนะฮะ ความเครียด ดังนั้นฟังจากเขาเนี่ยดีที่สุดนะครับ ฟังจากแถลงการดีที่สุด บางอย่างเนื้อหาเดียวกันข้อมูลเดียวกันนะครับ นักข่าวไปพาดหัว สื่อมวลชนไปตัดนู่นเอานี่นั่น ไปใส่เพลงระทึกใจอะไรต่างๆ ฟังแล้วน่ากลัวขึ้นไปอีกนะครับ ฟังแล้วน่ากลัวขึ้นไปอีก ฟังจากหมอ ที่เขาแถลงนะฮะ จะมีความรู้สึกว่าสีหน้าหมอก็ ก็ทำให้เราผ่อนคลายได้บ้าง เอ่อ เนื้อหาอะไรที่หมอพูดก็ทำให้เราผ่อนคลายได้บ้างนะครับ แต่ผ่อนคลายใน ในความที่เราจะต้องมีความระมัดระวัง ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว ดูแลสังคมนะครับ นี้ สื่อมวลชนหลายๆสำนัก พาดหัว ไปทำโค้ดคำพูดต่างๆ ไป เขียนข้อความไปใส่ดนตรีอะไรจนทำให้ทำให้โอ้โหมันแบบ มันทำให้ยิ่งยิ่งเพิ่มความน่ากลัวนะครับ มันควรกลัวแหละ แต่มันมันควรที่จะ พอดิบพอดีไม่ทำจนกระทั่งให้เราเสียสุขภาพจิตนะครับ มีข้อแนะนำของผมสองอย่างในการหนึ่งก็คือติดตามวันละครั้งก็พอครับ นะฮะแล้วก็ที่เหลือก็ระมัดระวังนะฮะใช้ชีวิตตามคำแนะนำของกระทรวง สาธารณสุข และก็อันที่สอง ฟังติดตามข่าวจากจากแหล่งข่าวจริงๆ จากแหล่งข้อมูลจริงๆ อย่างอย่างช่วงการแถลง อย่าไป บางทีดูจากสื่อมวลชนต่างๆเนี่ยเครียดจริงๆฮะอันนี้ก็ฝากสื่อมวลชนด้วยนะครับ อย่าพลาดข่าว อย่าใส่ดนตรี อย่าตัดโค้ดคำพูดที่ทำให้ มันยิ่งทำดูแล้วมันไม่สบายใจนะครับ อันนี้ก็เป็นห่วงทุกคนครับ ให้ดูแลสุขภาพจิตตัวเองด้วยนะฮะ อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ